อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แปแชร์ได้จองคิวตรวจร่างกายลูคัสเบรนันโดว่าที่กองหลังตัวใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อน ฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุ ปารีสแซงต์แชร์แมงดำเนินการตามข้อตกลงของซาเปาโลในการคว้ากองหลังวัย ยี่สิบ ไปร่วมทีมซึ่งมีราคา ยี่สิบ ล้านยูโร โดยขั้นตอนต่างๆเหลือเพียงการตรวจร่างกาย เพราะนักเตะผ่านข้อตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อย รวมถึงสโมสรที่เร่งมือในการจัดทำเอกสาร ล่าสุดโรมาโน่เสริมว่าแปแชร์ได้จองคิวตรวจร่างกายเบรนันโดในช่วงสัปดาห์หน้ากองหลังบราซิเลียนจะเดินทางไปกรุงปารีสพร้อมเอเย่นต์ส่วนตัว เพื่อเจรจาขั้นสุดท้ายก่อนกลายร่างเป็นขุนพลปารีเซียง วันเวลาอาจคาบเกี่ยวระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหรือ หนึ่ง มกราคม แต่ความเป็นไปได้ณตอนนี้คืออาจจะยกยอดเป็นหลังปีใหม่ เบรนันโดทำผลงานส่วนตัวได้ดี ฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัด รวมไปถึงโกปาซูดาเมริกาน่าอีก เจ็ด นัด นี้จะพลาดใช้งานชองแคร์โตริโบกองหลังตัวเก่งอีก สอง เกม เพราะนักเตะติดโทษแบน กองหลังวัย ยี่สิบสาม ถูกไล่ออกจากสนามช่วงท้ายเกมลีกเอิง ซึ่งนีซบุกไปแพ้เลออาฟ หนึ่งสาม เมื่อเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา กระนั้นคณะกรรมการด้านวินัยเกมฟุตบอลลีกอาชีพฝรั่งเศสได้เผยบทลงโทษออกมาอย่างเป็นทางการปรากฏว่าโตริโบต้องโทษแบน สาม นัด เท่ากับว่าโทษแบนจะเหลือ สอง นัด ส่งผลให้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสพลาดช่วยงานนีซในเกมดวลโอแซในศึกเฟรนช์คัพรวมถึงลีกเอิงที่จะออกไปเยือนแรน ถือเป็นข่าวร้ายของนีซที่จะพลาดใช้งานแนวรับคนสำคัญช่วงต้นปีใหม่ รวมไปถึงดันเต้กองหลังมากประสบการณ์ และเมวินบาร์ตกองหลังตัวหลักพลาดช่วยงานในเกมปะทะโอแซเพราะสะสมใบเหลืองครบโควต้า ถือเป็นปัญหาที่ฟรานเซสโก ฟาริโอลีต้องแก้ไข คาดว่าทางออกคือการใช้งานยูซุฟ ดายีชิมิเยก อองตวนเมนดี้ หรือพาโบโลซาริโอทำหน้าที่แทนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ อินเตอร์มิลานกำลังวางแผนจะคว้าตัวแทจอนบูคาเนนปีกทีมชาติแคนาดาของคลับบรูกในตลาดเดือนมกราโดยอาจเป็นข้อตกลงแบบยืมตัว บูคาเนนเป็นนักเตะที่งูใหญ่ติดตามมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยการตามจีบของพวกเขาเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผู้เล่นมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายไปยังอิตาลี มีรายงานว่าปีกที่เกิดในออนแทรีโอได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับคลับบรูกที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า บูคาเนนยังไม่ได้อยู่ในทีมคลับบรูกที่ถล่ม อาร์ ดับเบิลยู ดี เอ็ม หกประตูต่อหนึ่งในลีกเบลเยียมเมื่อวันศุกร์ด้วย กอโชเมกาโตรายงานว่าคลับบรูกประเมินค่าตัวของเขาไว้ที่ สิบสองถึงสิบสาม ล้านยูโร เนื่องด้วยสถานการณ์ของสัญญา แต่ว่าอินเตอร์ก็มั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถลดต้นทุนของดีลนี้ได้ รายงานชี้เห็นว่าอินเตอร์พยายามโน้มน้าวให้คลับบรูกพยายามปล่อยบูคาเนนแบบยืมตัวเบื้องต้นในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด ซึ่งกลายเป็นข้อบังคับหากทำตามครบเงื่อนไขบางประการ งูใหญ่ไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจ ในความเป็นจริงมีอีกสองทีมจากพรีเมียร์ลีกที่อยากได้เช่นกันคือบอร์นมัธและแมนซิตี้ เอซีมิลานยังคงเผชิญหน้ากับวิกฤตเซนเตอร์แบ็กอย่างต่อเนื่อง เมื่อฟิคาโย โทโมรีต้องพักอย่างน้อย สอง เดือน เมื่อพบว่ามีปัญหาที่กล้ามเนื้อขาขวา กองหลังรายนี้มีอาการที่ต้นขาด้านหลังในเกมที่เสมอกับซาแลนิตาน่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ชัดเจนว่านี่เป็นปัญหารุนแรง เขาต้องออกจากสนามอย่างเจ็บปวด ตอนนี้ผลการทดสอบทางการแพทย์ยืนยันว่ามีรอยที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านขวา อาการบาดเจ็บประเภทนี้ต้องใช้เวลาพักรักษาตัวอย่างน้อย สอง เดือน แม้จะไม่ต้องเข้ารับการผ่าตัดก็ตาม มันเป็นความเสียหายร้ายแรงต่อหนึ่งผู้เล่นคนเดียวที่เหลืออยู่ในทีม ที่สามารถหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บมาตลอดได้ในฤดูกาลนี้ โทโมรีจะมีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บร่วมกับตอมมาโซ ปาโบกา ปีแอร์ การูลู มาลิกเทียว มาโก เปเยกิโน ยูนุส มูซา และโนอา อัคโคเฟอร์ นั่นทำให้ซิมอนเคียร์ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา เป็นเซนเตอร์แบ็กคนเดียวที่ยังฟิตอยู่ในทีมชุดใหญ่